ตอนนี้ก็สิขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ <laughs> ขึ้น มีแต่เก่าติดเต็มเลย สว่านก็เอาขึ้นไปแล้ว ที่ว่าบ่ท่านขึ้นมาเทียบ่เป็นหยังดอก แดดมันแห้ง แดดมันแห้งก็เลยบ่ขึ้นมา ตัวนี้แดดอ่อนแล้ว ตัวนี้เอาไว้มาหลบเนาะ เอาไว้หลบอีตัว ตัวนี้ นะครับ นี่หลบตัวนี้ นี่ เราก็ที่ต้อง เสียบปลั๊กก่อนครับ ปึ๊บนี่อันนี้ดอกยิงเนาะ อันนี้คือ หัวบล็อกนะครับอันนี้หัวบล็อก โอเค เพราะว่ายิงอีตัวนี้เขาจะต้องดูดเอา นะครับ เขาจะต้องใส่ ดอกสกรู ดอกสกรูตัวนี้มันเป็นดอกตัวดูดเนาะตัวดูดแผ่นต่อแผ่นนะ นะครับ อ่ะ ลุยเลยเขานี่ แผ่นต่อแผ่น เพราะว่าป้องกันบ่ให้มัน บ่ให้น้ำมันซึมได้ นี่ มันก็สีประมาณนี้ มันสิสนิท ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับพ่อใหญ่เชิญอีกแล้วเด้อนะครับ วันนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่เชิญสิพามาเฮ็ดเอ่อ มาแก้ไขเนาะ แก้ไขปั๊มน้ำแล้วนะครับปั๊มน้ำ เอ่อมันหัว นะครับปั๊มน้ำมันหัวมันหยดทิ้งทิ้งทิ้ง เนี่ย น้ำมันหยด เมื่อนั้นก็เฮ็ดไปแล้วเฮ็ดตัวใหญ่แต่ว่าตัวน้อยบัดนี้ <laughs> เออ เนี่ยมันย่อย นะครับน้ำมันย่อยปอกปอกลงอยู่นี่ นะครับ เดี๋ยวสิมาแก้ไข เออ สิมาแก้ไข ปึ๊บ ก่อนเฮาสิเฮ็ดเฮาก็ต้องปิดวาล์วก่อนเนาะปิดวาล์วน้ำก่อน อึ๊บนี่แหละปิดวาล์วน้ำ ทำแล้วบัดนี้ก็สิ จัดการเลย เครื่องมือนะครับเครื่องมือก็มีเรียบร้อย มีทุกอย่าง นี่ อันนี้ เฮาสิเอา เอ่อเทปพันเกี่ยวตัวนี้เนาะเอามาใส่ตัวนี้ มันหน่อยไปเฮาสิต้องเอามาใส่ใหม่เพิ่ม แล้วก็ นี่เครื่องไม้เครื่องมือ ใส่ประแจตัวใดเอานี่ถอดออกก่อน ถ้าแก้บ่หายมันก็บ่หายอยู่ที่แล้วมันก็สิน้ำก็สิไหล น้ำมันสิไหลมันสิหยดปอกปอกปอกนี่ล่ะ ประแจประแจ ใช้ประแจตัวไหน โอ้ใหญ่โพด ใหญ่โพด ประแจมันใส่ตัวไหนล่ะ อืม เออใส่ประแจ คนโง่นี่เนาะ <laughs> นี่เอ่อพญาเชิญเอิ้นเอิ้นว่าประแจคนโง่ ประแจคนโง่เป็นหยังจังว่าเอิ้นคนโง่ ประแจที่ อิหยังล่ะ ที่มันมีทุกเบอร์ <laughs> นี่ขันออกก่อนเนี่ยน้ำมันย่อยอยู่นี่ปอกปอกปอกอยู่นี่ อึ๊บ อึ๊บ บ่มีบ่มีคลิปสิลง <laughs> บ่มีคลิปสิลงเลยเล็งไว้ว่าตัวนี้แหละ สิเฮ็ดคลิปลงจักหน่อยนะครับแล้วก็บ่แม่นมีแค่นี้เดะมีอีกหลายอย่างอยู่ที่สิเอ่อถ่ายทอดให้เบิ่งอัปเดตให้เบิ่งเนาะ นะครับ ปึ๊บอืมเพราะว่าช่วงนี้บ่ได้เฮ็ดบ้านเพราะว่า มี ชุดก่อนนี่เฮ็ดเฮ็ดบ้านเนาะชุดชุดก่อนนี่คือตัด เอ่อไอ้นั่นโอ้น้ำฉีดออก อืมปล่อยออกมาเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอ้า ให้น้ำมันเปิดออกก่อน น้ำมันเปิดออกให้หมด โอ้ ปิดได้จังได น้ำมันก็ มันเป็น น้ำน้ำวนไหม เออมันเป็นปั๊มเขาเอิ้นว่าปั๊มเจ็ด มีสองท่อ อ่ะเรียบร้อย อึ๊บอ่า อันนี้เป็นลูกยาง วางไว้นี่แหละ เริ่มแรกเราจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ เอาหน้าแป้น ออกแล้ว อืม คล้ายๆว่ามันใส่หน่อยไปเนาะ นี่ซื้อมาใหม่สิบห้าบาท มาซื้ออยู่บ้านนี่บ่ได้ซื้ออยู่บ้านนี่แพงโพด อันยี่สิบบาทอันนี้หน่อยใส่บ่เบิดใส่อันนี้บ่พอทำ ขายก็ขายแพงโพด ปึ๊บมันต้องหมุนตามเกลียวแต่เกลียวมันหมุนเอง ตามเกลียว นี่มันต้องหมุนตามเกลียวแบบนี้ ถ้าหมุน สวนเกลียวบ่ได้ดิ ถ้าหมุนสวนเกลียวมันก็ บ่อยู่แล้ว ปึ๊บ มันบ่ถนัดเนาะ ไม่ถนัดไม่ถนัดมือ พอเฮ็ดบ้าน มันเจ็บเจ็บคอเจ็บจมูกเนาะ เพราะว่าเราตัดเอ่อ อิหยังอะตัดอิฐอันม้วนเบาไหมตัดอิฐม้วนเบาแล้ว ฝุ่นเนาะฝุ่นฝุ่นปูนน่ะมันเข้าจมูกจนว่าเจ็บจมูก เจ็บจมูกแล้วจามอยู่บัดเนี่ย มันมันคล้ายๆอักเสบ ก็เลยว่าจำเป็นที่ต้องหยุดไว้ก่อนตัวนั้นเลยหยุดเลยเฮ็ดหยังบ่ได้เลย เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวสิพาขึ้นหลังคาอีก <laughs> ขึ้นหลังคาไป เอ่อ ไปปิด รอย อิหยังล่ะ ปิดมันมัน หลังคาคือมันยิงแล้วยิงบ่บ่เรียบร้อยนะครับยิง ยิงสกรูบ่เรียบร้อย เดี๋ยวสิต้องเข้าไปยิงสกรูใหม่ให้เรียบร้อย อ่ะพอแค่นี้ละโอเค ปึ๊บอืม ลองเบิ่ง สิอยู่บ่ เอาให้อยู่เนาะ ปึ๊บ อึ๊บ เออ น่าจะพอแล้ว โอเคเข้าได้ละ บัดนี้เราก็สิเอา ลูกยางซับใส่เลย ก็คงสิรอให้หายดีจั่งค่อย เข้าไปเฮ็ดใหม่ เอาให้อยู่นะบัดนี้ อุ้ยปวดหลัง บัดที่นี่มันสิมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ นะครับ มีตัวตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งเพราะว่าพอมันเดินแล้วมัน มันสะเทือนเนาะมันสะเทือนมันโยก เดี๋ยวเราหาทางแก้ อึบ หาทางแก้ตัวนี้บ่ได้ใส่นะแต่ที่แรกบ่ได้ใส่ แต่เราสิใส่ มันมีหัวน็อตอยู่แต่ว่ามันมันบ่ถึงเนาะอันนี้มันสั่นไปปากนี่มันใหญ่ อ่ะ แต่บ่น่าเป็นหยังนะ เออน็อตมันมีจากตัวล่ะอันนี้เอาไปใส่ตัวใดเนาะ อ๋อน็อตตัวนี้มันอยู่ตัวกลาง อืม ที่ต้องใส่แบบนี้ เดี๋ยวขยับนี่ก่อน เออ นี่มันที่ต้องอยู่แบบนี้ แม่นบ่ ตัวใหญ่กับตัวน้อย นี่เขาจะเอาหัวน็อตใส่เลย ใส่กับกลางตรงนี้ ใส่ยึด ยึดเพื่อป้องกันบ่ให้มันดิ้นเนาะ อืมบ่ให้ คอมันดิ้นหลายเดี๋ยวมันสิ มันสิหลุด โอ้น้ำแห้งเยอะตัวนี้ แบบนี้ตัวนี้ เราก็ใส่ได้เลย อึ๊บโอ้ยนี่คือยังหน่อยแท้ ไม่ต้องเอานี่ดามเนาะ นี่เอานี่ดาม แล้วก็ใส่ เอาใส่ cable tie เนาะ นี่ cable tie เอาใส่ cable tie รัดไปเลย อ่ารัดตัวนี้ไว้ เอาละโอเค เปิดกัน เราไปเสียบปลั๊ก ตอนนี้ก็ต้องรอให้มัน ให้น้ำมันเต็ม รอให้น้ำมันเต็ม น้ำให้ให้น้ำมันเต็มระบบเดี๋ยวมันจะติดขัดเอง คิดไปแล้ว อ่าตอนนี้ก็คือ อ่าบ่หัวแล้วล่ะ ตอนนี้ก็สิขึ้นไปมุงหลังคาเนาะ <laughs> ขึ้นไปมุงไปมุงหลังคาไปยิงแผ่น แผ่นตัวนี้มัน เอามาแต่โดนแล้วล่ะแต่บ่ทันได้บ่ทันได้ลบเที่ยแล้วมันยังขาดอีกก็เลยบ่ทันได้ลบ เดี๋ยวมันมีเท่าใดก็สิเอาไปขึ้นไปก่อนเนาะ อ่าของพร้อมอุปกรณ์พร้อมไป ขึ้นเลย อึ๊บ ขึ้นหลังคาแล้วเขานี่ เดี๋ยวเอาแผ่นขึ้นไปก่อน สายไฟเอาขึ้นไปแล้ว พอทุกอย่าง สว่าน อุ้ยเหนียวนึบนับเลยอันนี้ มีแต่เก่าติดเต็มเลย สว่านก็เอาขึ้นไปแล้ว ที่ว่าบ่ท่านขึ้นมาเทียบ่เป็นอย่างดอก แดดมันแห้ง แดดมันแห้งก็เลยบ่ขึ้นมา ตัวนี้แดดอ่อนแล้ว ตัวนี้เอาไว้มาลบเนาะ เอาไว้ลบอีตัว ตัวนี้ นะครับ นี่ลบตัวนี้ นี่ ลบตัวนี้ อ่า มันเบิ่นตรงไหนดิมันเป็นตรงพี่เด้ พี่ตัวพี่ อืมแสดงว่าเฮ็ดบ่ถูกแล้วตัวนี้ อืม ตัวนี้เฮ็ดบ่ถูก มันสิต้องเอาใหม่แล้วตัวนี้ อืม มันสิต้องเอาใหม่แล้ว เพราะว่าปีกตัวนี้มันมันบ่พอ ความยาวได้อยู่แต่ว่าปีกตัวนี้สั้นไปเนาะ ปีกตัวนี้สั้นไป เพราะว่าเขามัน เขาสั่งมาแต่โดนแล้วแต่สั่งตั้งแต่บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้เนาะ ก็เลยบ่ได้เพื่อตัวนี้ไว้ อืมปีกตัวนี้มันสิต้องยาวอยู่ในเกณฑ์ สองนิ้วนะนะครับ ปีกตัวนี้ต้องอยู่สองนิ้ว เออสองนิ้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนใหม่เนาะตัวนี้เขาจะต้อง สั่งใหม่ก็แล้วกัน อ่ะโอเคบ่เป็นหยัง อ่าก็สิคือกันอยู่ ต้องสั่งใหม่เลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้วบัดที่นี่ เอ่อตัวที่สิยิงก็คือ สกรูนะครับ อึ๊บ สกรูอีตัวนี้เนาะ นี่ยังแผ่นแผ่นเนี่ยมัน มันเปิดอยู่เนี่ยแผ่นตัวนี้มันเปิดอยู่เพราะว่า ระยะยิงมันห่าง อ่าอีตัวนี้บ่ได้ยิง เราก็ที่ต้อง เสียบปลั๊กก่อนครับ จึ๊บนี่อันนี้ดอกยิงเนาะ อันนี้คือ หัวบล็อกนะครับอันนี้หัวบล็อก โอเค เพราะว่ายิงอีตัวนี้เขาจะต้องดูดเอา นะครับ เขาจะต้องใส่ ดอกสกรู ดอกสกรูตัวนี้มันเป็นดอกตัวดูดเนาะตัวดูดแผ่นต่อแผ่นนะ นะครับ อ่ะ ลุยเลยเขานี่ แผ่นต่อแผ่น เพราะว่าป้องกันบ่ให้มัน บ่ให้น้ำมันซึมได้ นี่ มันก็สิประมาณนี้ มันสิสนิท บางใดที่ว่าเฮาบ่ทันได้ยิงเฮาก็สิยิงให้มันสนิทเลย คือตัวนี้ ตัวนี้คือกัน น้ำมันค่อนข้างว่าสิรั่วได้ นี่ ตัวนี้มันสำคัญเลยตัวนี้ เพราะว่าน้ำมันที่ไหลมาแต่พุ่นมันที่ ปิวมาพี่เนาะ เราต้องยิงให้สนิทเลย นี่ บ่ให้มัน นั่นได้ตรงนี้บ่ใช่ปัญหาแล้วครับ อ่าระวังตรงนี้บ่มีปัญหาละ ไปยิงตรงหันอีกหน่อยนึงเนาะ อึ๊บนี่ นี่ ตรงนี้ก็คือบ่ใช่ปัญหาแล้ว โอเค เอาความแน่นอนเพราะว่าตอนนี้น้ำฝนยังบ่ทันมาเที่ยเนาะ มันเปิดบางทีก็บ่เป็นหยังดอก อืมบ่ใช่ปัญหา ฟังทั้งพี่มีบ่ เออฟังทั้งนี้ก็มีนิดหน่อยเนาะนี่ เพื่อป้องกัน ตัวนี้ยิ่งแล้ว โอ้ย คือต้องการ บ่ให้น้ำมัน สวนได้ นี่แผ่นนี้อยู่นี่ แผ่นหนึ่งอยู่นี่ นี่ก็เข้าไปอีกร่องหนึ่งบ่เป็นหยัง มาเอาตรงนี้ เพื่อป้องกันไว้เนาะ อ่า ตรงนี้ เอาความชั่ว เอาความชั่ว ตรงนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะ อืมบ่มีแล้วล่ะ ครับบ่มีแล้ว ครับแสดงว่า เอ่อเฮาสั่งตัวนั้นมาผิดเนาะ เอ่อสั่งแผ่น ตัวนั้นมาผิดเฮาต้องสั่งใหม่นะครับเพราะว่า เพราะว่าเฮาสิต้องเอามา ปิดตรงนี้เนาะเนี่ยปิดตรงนี้เนี่ยเป็นจังซี่ อ่าเป็นจังซี่ แสดงว่าปีกตัวนี้มันมันหน่อยโพด แค่นั้นเอง สอง สองเที่ยวสองเที่ยวก็คือ สี่เมตร สี่เมตรนะครับ เขาสั่งมาสองแผ่นแผ่นละสองเมตรเป็นสี่เมตรแต่ว่าที่จริงบ่ถึงมันสามเมตรห้าสิบเท่านั้นเอง อ่าตรงนี้เขาตัดแล้วเนาะ มือนั่นขึ้นมาตัดบ่ได้ถ่ายทำไว้ <laughs> บ่ได้ถ่ายไว้ครับบ่เป็นหยัง อืม ตัวนี้ก็คือโอเคอยู่ นะครับ หลังคาบ้านครับ ฝนบ่ตกมาให้จักเที่ย อ่าส่วนทั้งข้างเนาะ ส่วนทั้งข้างตรงนี้นะครับพอเราใส่เดี๋ยวสั่งตรงนี้มาใหม่ อ่ามาปิดตรงนี้เสร็จปั๊บแล้วก็มาใส่ตรงนี้ครอบครอบตรงนี้นะครับ มาครอบตรงนี้แต่ว่าเราสิครอบเอาออกมาพี่ดีป่ะนี่ เอาออกมาพี่เลย เออเฮ็ดออกมาพี่เลย เดี๋ยวสิออกแบบ ให้ ทางร้านเขา พับมาให้ นะครับ อืม ตอนนี้ก็บ่มีอีหยังหลายแล้วเนาะ นะครับบ่มีหยัง เพียงแค่ เอ่อขึ้นมา ยิงแผ่นโอ้ตรงนี้ยังบ่ทันได้ยิงเทื่อเดี๋ยวยิงตรงนี้จักหน่อยเนาะ เพราะว่าเราต้องเฮ็ดให้แน่นอนบ่ให้มัน เอ่อน้ำมันรั่วมันซึมลงได้ ปัญหามันสิเกิดตรงที่ว่า เอ่อ นี่ อ่าเป็นจั่งซี้ เพราะว่า ถ้าแม่นว่าเราบ่เฮ็ดให้มันดีปัญหามันเกิดก็คือน้ำมันก็สิไหลย้อยลงไปใส่ อืม ลงไปใส่ฝ้าเนาะลงไปใส่ฝ้าข้างในมันก็สิผุสิเสียถิ้มนะครับ อ่าเบิ่งทางเทิงเนาะ <laughs> เทิงหลังคานะครับเทิงหลังคาของบ้านพ่อใหญ่เชิญเอง นะครับ อันนี้บ้านหลังหลังเก่าเนาะ เก่าผุพังหมดแล้วสิ อยู่บ่ได้แล้วสินอนบ่ได้แล้ว <laughs> อืมนี่แหละก็ประมาณนี้เดะ นะครับก็มีชายเขาพูน นะครับ มีชายเขามีอิหยังตรงหันตรงนั้นก็เป็น เอ่อร้านอาหารเนาะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับเขาเอิ้นร้านว่าร้านร้านซุ้มไผ่แซ่บนัวนะครับ เอ่อใครอยากเห็นว่าอยู่หม้องใดก็คือเข้าไปใน อ่า Google Map เนาะเข้าไปใน Google Map แล้วก็พิมพ์ อ่าร้านซุ้มไผ่แซ่บนัวมันสิขึ้นเลยนะครับ อ่าสิขึ้นตรงนี้เลย หรือว่าสิเข้าเพจก็ได้คือกันเนาะเพจซุ้มไผ่แซ่บนัวก็มีคือกัน นะครับ อ่าก็สิประมาณนี้นะครับผม โอ้ ฮ้อน อันนี้ขนาดเอ่อเวลาตั้ง จักโมงแล้วเนี่ยเวลาตั้งสี่โมงสี่โมงแล้วเนาะสี่โมงแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ ที่จริงก็อยากขึ้นเอ่อค่ำๆจักหน่อยหนึ่ง ทนบ่ได้ ทนบ่ได้เลยขึ้นมาก่อน <laughs> หม้องนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกหม้องนี้ หม้องนี้คือเราสิต้องปิดเดะตรงนี้นะครับสิต้องปิดปิดตรงนี้เลยปิดนี่ออกมาแล้วก็มาปิดตรงนี้ใช้ เราสิใช้ตะแกรงเนาะนะครับเดี๋ยวซื้อตะแกรงมาปิด ปิดเอ่อบังเลยปิดให้หมดเลยให้รอบเลยเนาะพุ่นไปพุ่นเลย ปิดให้รอบ เพราะว่าต้องการบัง บ่ให้ เอ่อบ่ให้นกพิราบมันเข้านะครับบ่ให้นกมันเข้าได้ดังนั้นมันเป็นที่อาศัยของนกพิราบเขามาอาศัยอยู่ เอ่อคือบ้านนี้เป็นบ้านคนเนาะบ่แม่นบ้านของนก <laughs> สิมาให้เอ่อนกมาอยู่ได้จั่งใดเนาะนะครับมันสกปรก ครับ อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะนะครับบ่มีหยังหลายก็คือเอ่ออยากสิมาเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้สิ่งใดที่ว่าอ่าเราพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปแต่ว่าหลังคานี่เอ่อพ่อใหญ่เชิญเฮ็ดเองเดะนะครับเนี่ยพ่อใหญ่เชิญเฮ็ดเองหมดเลยคนเดียว ครับเนี่ยตรงเนี้ยออกมา ห้าเมตรเดะ ห้าเมตรเอ่อพ่อใหญ่เชิญเฮ็ดเองหมดแล้วก็หลังคานะครับหลังคาบ้านหลังนี้ทั้งหมดเลย นะครับหลังบ้าน หลังคานี้ทั้งหมดเลยพ่อใหญ่เชิญเป็นผู้เฮ็ด เบิ่งกระเบื้องเศษกระเบื้องที่ตัดออกบ่ได้เอาออก บ่ได้เก็บ อืม ยังหลายอันอยู่บ่ได้เก็บเทื่อเลยเดี๋ยวค่อยเก็บมันเนาะ อืม เอ่อหลังคามุงอาจสิบ่สวยหน่อยเนาะอาจสิ เอ่อใส่ เอ่ออิหยังล่ะใส่ครอบตัวเนี้ยอาจสิบ่สวยหน่อยหนึ่ง อ่า ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ฮักพ่อใหญ่เชิญชอบพ่อใหญ่เชิญก็ อ่าช่วยกดติดตามเด้อนะครับช่วยกดติดตามกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊งๆนำเด้อนะครับจั่งสิได้อ่าลงอันใดก็สิได้เห็นเลยทันทีเลยนะครับอ่าก็ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอให้เอ่อพี่ๆน้องๆ เอ่อพ่อแม่นะครับเอ่อ เอ่อให้มีเอ่ออยู่ดีมีแรงนะครับอยู่ดีมีแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนทุกคนทุกคนเด้อนะครับผม ก็ ขอคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม